เรือนหอนุ่นรมิดาโผล่เปิดตัวลูกสาวคนแรกกับหลุย ถือฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคู่สามีภรรยาสุดฮอตอย่างนุ่นรมิดาประภาสโนบลกับสามีหนุ่มหลุยส์สก๊อตที่ทั้งคู่ได้ทำบุญไปเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาโดยในอินสตาแกรมของนุ่นก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศทำบุญบ้านหลังใหม่ซึ่งก็ดูเรียบง่ายและอบอุ่นเชิญแต่คนสนิทเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้โดยได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่า เมื่อวานได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่สักทีขอบคุณน้องเดียนาฟีโป้ที่เป็นธุระเรื่องนิมนต์พระอาจารย์ด้วยนะคะโชคดีของพี่จริงๆขอบคุณคุณนาที่มาดูแลงานให้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะเช่นเดียนาที่คอมเมนต์ว่าอนุโมทนาบุญนะคะพี่นุ่นพี่หลุยดีใจค่ะและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมายค่ะ ซึ่งสำหรับคู่นี้นะคะแฟนๆก็ต่างลุ้นกันตัวโก่งเลยล่ะค่ะว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีกันสักทีล่าสุดสาวนุ่นเธอก็ได้โพสต์ภาพกับหลุยแฟนหนุ่มและเด็กน้อยน่ารักพร้อมโมเมนต์น่าเอ็นดูโดยระบุข้อความว่า ปิดมานานเปิดแล้วนะลูกสาวลูกสาวเขาไม่ใช่ของเราลิลลี่เป็นของพี่นุ่นอยากได้จังคนนี้ เรียกได้ว่าอ่านแคปชั่นตอนแรกก็ทำเอาแฟนคลับตกใจเลยล่ะค่ะนึกว่าคู่นี้เปิดตัวลูกสาวตัวน้อยแล้วพออ่านจบก็ต้องลุ้นตัวโก่งกันต่อไปค่ะว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีเบบีสักที